นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสัง สรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิสัมพุทเทอันทวีสัญจะทวาทสัญจะสัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิลสา หังเตสัง มันจะสังขันจะอาทะเรนันนามามิหังนมกัง นุภาเวนันตวาสัพเพ อุปันทเว อเนกาอันตร ยาปิวินาศสันตุอาเสสโตสัมพุน ปัญจปัญญาสัญจจตุวิสติสหัสสเกทัสสะสตสหัน นามามิสิลสา หังเตสังฆัม จะสังฆันจะอาทะเรนันนามามิหังนมกัง นุภาเว นั ตวาสัพเพ อุปันทเวอเนก อันตรายาปิวินาศตุอเสสโตสัมพุทเทนวุตตรสเต อัฏฐจัตตาริสสหัสสเกวิสติสตสหัส นะมามิสิลสา หังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเร มิหังนมกาลานุภาเวนันตวาสัพเพ อุปันทเว อเนก อันตรายาปิวินาสันตุอเส สะโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโม อุตตมธรรมัสสะสวะ หาตันเสวะเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสิลเทติโนนะโมโอมาตยา รัตถาสรัตนาตยาส ทุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวัตุนตยาสปินะโม การปภาเวนวิคันชันตุปันตว นะโม กาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัมปทานะโมกาลาสเตเชนวิธิมิโห มิเตชวา เอวเมสุตังเอกังสมยังภะคะ สาวัติยังวิหารติเชตวันเนอนาถปิณฑิกันสอารัง อัทโค อัญญตราเทวตา อภิกันตายรติ อภิกันตวันนาเกวลกัมปังเชตวัน โอภาเสตวายเยนะภะคะวะเตนุปสังกมิอุป กมิตวาภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมัน อัฏฐาสิเอกมันตังทิตาโค สาเทวะ ภะคะวันตังคาทายะอัจฉภา สิพหูเทวามโนสาจัง นิอาจินตยงอากังขมานาโสธานังครูหิมังคลัมตมังอเสวนาจะปาลานังปันดิตานันจะเสวนาปุญ จะโภชนียานังเอตัมมังคลโมตมังปฏิรูป สวาโสจะปุญเพจะกตปุญญาตาอัตตสัม ปณิทิจะเอตัมมังคล อุสาจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิต จยาวาจาเอตัมมังคลโมตมังมาตาปิตุอุปัฏฐา ปุณตถารัสสังฆโหอนาคุลาจกัมมัน เอตัมมังคลโมตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะ ขโหอนวาชานิกัมมานิเอตัมตมังอารติวิรติปาปามาจะปานาจะสัญญโมอัมปมา จะธัมเมสุเอตัมมังคลโมตมังคารวจนิวาโตจะสันตุน จะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลโมตมังคันติจะโสวจันสัน สัมมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัน เอตัมมังคลโมตมังตะโปจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานทัสนังนิพพานัสสัจจิกิริ จะเอตัมมังคลโมตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิน ยาสนคัมปติอโศกังวิรัตเขมังเอตัมมังคลโมตมังเอตาติสานิกตว นะสาพาธรรมปราชิตาสาพาทโส ภาชันติตัน พลมุตตมันติราชโต วาโจระโตวามโนสโต อมโนสโตวาอาคิโตวาอุทกโตวาปิสาจโตวาคานุกโต กันตกโตวานาคาตโตวาชนะปะทโรคโตวาอาสัน มโตวาอาสันทิติโตวาอาสาปุริสัน จันทหาทิอาสามิขโคนะโกกุระอหิวิจิกามณิสัมปติปิอาจตราชสุกลมหิสยาคาราคสาธิ นาพยโตวานานาโรคโตวานา อุปัตถวโตวาอารักขังคันหันตุปนิธานโตปัฏฐายต คตาสัทสปารมิโยทัสอุปปารมิโยทัสปรมัตถปารมิโยปัญจมา ปริจาเคติโสจริยาปัจจิมาภเวคาภาวะกัน ชาติงอภินิกมนังปทานจริย โพธิปัลลังเกมาลวิชยังสาพัญยุต นาปฏิเวทังนวโลกุตตรธรรมเมติสัพ ปิเมพุทธคุณเนอาวาจิตวาเวสาลิยาติสุปา รันตเรสุติยามรัตติงปริตังกโรนโตอายสมาอานันทัตเท วิยการุญยจิตตังอุปันตเปตวาโกติสัตตสหเสสุจักกว เลสุเทวตายาสา ปฏิคันหันติยันจะเวสาลิยัมปุเรโรคามโนส ทิขสัมภูตันติวิธรรมพยังขิปมัน เปสิปริตันตัมพนามะเห ยานิทภูตานิสมาคตานิภุม นิวายานิวะอันตาลิเคสัพเพวะภูตาสุมันภวันตุอโทปิสากาจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูมิ นิสาเมธสัพเพเมธังกโรธมานุสิปชายทิวาจรัตโตจหรันติเยภลิงตัสมาหิ ราคทาอัปปมาตายังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสาเพสุวัง รัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปิพุทธ รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสติโหตุขยังวิรัน อมตังปณิตังยถาชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัม ทิกินจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัน นะสวัสติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมโมนวิจติอิธัมปิธัมเมรัตนัง เอเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุเยปุคลาอาตสตังปัสสัทธาจัตตาริเอ ยุคานิโหนติเตทาขินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัม อิธัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัน นะสวัสติโหตุเยสุปยุตตามนัสาทันเหนะนิกามิโนโคตมันสนัมหิเตปฏิปันตาอมตังวิไทหรัตตามุทานิกุตปุญชมานาอิธัมปิสังเกรัตนัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยะทินทคีโลปัทวิงสิโตสิ จตุพิวาเตปิอสัมปกัมปิโยตถุปมังสัพปุริสังวัฏามิโยอริยสัจ อเวจปาสติอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสันเจนะสวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัม ละปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติปุสัมปมัตตานเตภว อาธรรมมาทิยันติอิธรรมปิสังเครัตนังปณิ เอเตนะสันเจนะสวัติโหตุสหาวาสทาสนะสัมปันตยาสุธรรมาชัยตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตันจะศีลาภตังวาปิยธาติกินจิจ หาปาเยหิจวิปมุตโตชะจาปิธานานิอภัพโภกาตุงอิธรรมปิสัง รัตนังปณิตัง เจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติภาปกังกายเยนวา ยุทธเจตสาวาอภัพโพโสตาสปติจทายะอภัพป ทิทปทาสวุตตาอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัน นะสุวัติโหตุวนาปคุมเพยถาปุนสิตาเคคิม นามาเสปธมัสมิงคิมเหตถุปมังธรรมวรังอเทสยินิพานคา ปรมังหิตายะอิธรรมปิพุทเทรัตนัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหโลอนุตตรโรธรรมวระอเท สยิอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจ นะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาติสัมภวังวิราตจิต ยติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณอิชัน นิพันติทีลายถายัมปฏิโปอิธรรมปิสังเครัตนัง เอเตนะสันเจนะสวัตติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิอุมมานิวา นิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิต พุทธังนามาสามสวัตติโหตุยานิทภู สมาคตานิอุมมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคต เทวมนุสสปูชิตังธัมมังนามาสามสุวัติ ยานิทภูตานิสมาคตานิอุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคต เทวมนุสสปูชิ สังฆังนา สามสุวัติโห ตุกรณียมาทกุสเลนยัน ปะทังอภิสเมจสักโกอุชัวจะสุชัวจะสุวโจจะสมุทุอนัติมานีสันตุสโกจะสุภ จะอาปกิจโจจะสันละหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอาปคาโปกุ สุอนันุคิโทนะจักุนทังสมาจเลกินจิเยนวินโยปะเลอุปวัฏไย สุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัม สันตาภวันตุสุขิตานตาเยเกจิปานาภูตาติตาสาวาทาวลา อนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามาจิ ลาสกาอนุกทุลาทิทาวาเยจะอธิ จตุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสี สัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิกุมธนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัน นันยมันยาสตุขเมชัยยมาตายทานิยังปุนตังอายุสาเอกปุนตมนุรัง วัมปิสัมภภูเตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัส มานะสัมภาวเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะอสัมภาอเวรังอสปาตังติขันจลังนิสินโนวาสยานโน ยาวตาสวิคตมิโทเอตังสัต อาทิตยพระมเมตังวิหา อิธมาอุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทาสเนนะสัม กาเมสุวินัยเค นายชาตุขัพพไสยังปุณเรติ ติวิรูปักเข หิเมเมตังเม เอราปะเทหิเมชัพพยาปุตเตหิเมเมตังเม กันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเม เมตังทิปาทะเกหิเมจตุปะเทหิเมเม เมตังพหุปะเทหิเมมามอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมัง จตุปะโทหิงสิมามังหิงสิภหุปะโทสัม สันตาสันเทปานาสัม ภูตาจะเกวลาสัพเพภัตรานิปัสสันตุมากินจิปาปัม ธมาอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมา สังโฆอัปปมานวันตานิสิลิงสปานิอหิวิจิกาสตปัต อุณนานาภิสลภูโมสิกากตาเมราคากตาเมปะ ปฏิกมันตุพุทธานิโสหังนะโมภะคะวะ นะโมสัน สัมมาสัมพุทธานังวัติสเมนันติปรามาสันโตกาสาวม หากิทาชังอิสีนังทุเขนะพุทธาสุทปาติสัน อรหัตถโชสาภิอวัชรูปวสัน นวิโทพยติโตปิสันโตกาสาววัฏธรรมหิมัน นาโทสยิสเจอิมังนาควเรนะสัญจังมัง วเนภาลมิคาอาคันชุน เต อุเทตยัญจากุมาเอกราชาหลิสวัน ปทวีปภาโสตังตังนามาสามิหาลิสวันนังปทวีปภาตยาชกุนตาวิหเรมุทิวสังเยพรัมมนาเวทกุสัพพธรรม เตเมนโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธาน นามาตุโพธิญาณนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาอิมัง ปริทังกัตวาโมโลจลติเอสนาอเปตยัญจากุมาเอกลัง หาลิสวันโนปทวีปภาโสตัง สามิหาลิสวันนังปทวีปภาสังตยาชกุล วิหาเลมุราติงเยพรัมมนาเวทกุสัมปธรรมเมเตเมนโมเตจัม ปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิญาณโมวิมุต นะโมวิโมติยาอิมังโสปริตังกัตวาโม วาสมกัปปยิติอาทิโลเกสีลกุโนสัน โสใจยโนตยาเตนะสัน นกาหามิสันจกิริยมโนตลังอาวาจิต ธรรมพลังสริตวาปุปปะเกชิเนสัจพลมวาสายสัน มกาสหังสันติปักขาอปัตตนาสันติปาอวันจนามาตาปิตาจนิคัน ชาตเวทปฏิกมสหสันเจกเตไม มหาปัจฉลิโตสิกขีวาเชสิโสลสกลิสา